สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีครับ กลับมาพบกับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคมครับ วันนี้เริ่มต้นกัน กับอธิคมภูเก้าล้วนเลยนะครับ วันนี้ผมชี้ไปที่เกมฟุตบอลลีกา2เยอรมันครับ ในเกมคู่ระหว่างไฮเดนไฮม์นะครับวันนี้จะเล่นในบ้านรับการมาเยือนของวอชแบเกอร์คิกเกอร์นะครับ ก็ไฮเดนไฮม์เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะครับแม้ว่าผลงานในช่วงที่ผ่านมาจะค่อนข้างมีปัญหาแต่ว่าถ้าพูดถึงไฮเดนวอชแบเกอร์คิกเกอร์แล้วเนี่ยพวกเขาเป็นรองกว่าเยอะนะผมว่าวันนี้ไฮเดนไฮม์ดีพอที่จะชนะ วอชแบเกอร์คิกเกอร์ได้เรทเปิดไฮเดนไฮม์ต่อเสมอกุ้มครึ่งเต็มที่เสมอเสียครึ่งนะครับลุ้นเบียดชนะแล้วกินเต็ม คู่นี้อยู่ไฮเดนไฮม์ครับ
สวัสดีแฟนๆสเต็ปสร้างบ้านนะครับ อีกหนึ่งตัวครับประจำวันศุกร์นี้ฮะอยู่กับไฮนะฮะเสียงมันแปลกนิดนึงนะครับไม่เป็นไร แต่ว่ามาดูกันที่
เบียร์เข้าแล้ว
ลาลิก้าสเปนครับศุกร์นี้มี
อย่าครับพี่
2 คู่ครับ เลือกมา 1 คู่นะครับเรอัลเบติสครับเจอกับลากอรุญญานะครับหรือว่าคองย่างเองนะฮะเป็นเบติสครับต่ออยู่ที่เสมอครบครึ่งครับแมตช์แรกต้องบอกว่าเบติสนี่โดนมา 6 ลูกแต่ว่าเป็นการเจอกับบาร์ซ่า เกมนี้เนี่ยต่อลาคออยู่ที่เสมอครบครึ่งครับสูสีดูดีมากผมว่าเกมนี้เนี่ย สามหน้าครับใครชนะก็ได้ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยอย่างน้อยลากอไม่แพ้ครับให้เลือกเชียร์ไปที่ลากอรุญญาครับ
สวัสดีแฟนๆรายการสเต็ปสร้างบ้านนะครับทีเด็ดของผมกันบ้างนะครับชินชินภัทรไกรบำรุงครับไปดูที่ศึกลาลิก้าของสเปนครับเอสปันยอนเปิดบ้านเจอกับมาลาก้านะครับเลยเปิดให้เอสปันยอนเนี่ยต่อปอเสมอควบครึ่งนะครับเกมแรกเนี่ยเอสปันยอนแพ้เซบีย่ามาอย่างสนุกนะ6-4 เกมนี้เล่นในบ้านเจอมาลาก้ามาลาก้าเกมแรกก็เสมอโอซาซูน่ามา 1-1 นะครับเกมนี้เนี่ยค่อนข้างสูสีครับเกมสามารถออกได้3หน้าผมเชื่อว่าสู้กันอย่างสนุกครับและมาลาก้าเองก็ไม่ยอมเหมือนกันเลทเปิดเอสปันยอนต่อปอนี้ผมให้เชียร์รองไปที่มาลาก้าดีกว่านะครับวันนี้จะสามารถบุกไปยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยมีสิทธิ์ชนะด้วยนะครับให้เชียร์มาลาก้าครับผมใส่เสื้อมาลาก้ามาด้วยวันนี้มั่นใจมากครับ
สวัสดีครับสเต็ปสร้างบ้านครับผมวันศุกร์นี้นะครับไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับผมคู่ระหว่างมักเซครับ พบกับลอริยองครับผมเรทเปิดมามักเซต่อราคาขึ้นครบลูกนะครับคู่นี้ผมเชียร์ไปที่ทีมเยือนลอริยองนะครับผมตั้งใจครับปีนี้จะสวนมักเซทั้งฤดูกาลนะครับมักเซเปลี่ยนโค้ชก็แย่นักเตะก็ไม่ซื้อนะครับปีนี้ผมว่าตกชั้นนะฮะ ส่วนทีมเยือนเองก็ห่วยพอกันครับแต่ว่าจะมาต่อเขาขึ้นครบลูกเนี่ยว่ามันแพงไปครับถือว่าอยู่รองทีมเยือนครับผมลอริยองครับ
สวัสดีครับ สเต็ปสร้างบ้านครับผม ตัวสุดท้าย เจอกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน นัดเปิดสนามครับไบเยิร์นมิวนิกเจอกับเวอร์เดอร์เบรเมนเล่นในบ้านนัดแรกของคาร์โลเชลติ ยิง 3 ลูก ยังได้ครึ่งเดียวอ่ะ โหดขนาดนี้เลย ใครไม่ต่อ ผมต่อ มาบาเยิร์นมิวนิกให้มันรู้ไป
กูสวน ชิบหายแล้ว
บาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นมิวนิกเลย
ชิบหายแล้ว
วันนี้วัดกันไป 3 ลูกไม่รู้อ่ะ ลูกที่ 4 กินเต็มมา อย่าลืมครับ สเต็ปสร้างบ้านนะครับ เจอกันได้ทุกวันครับบ่าย3 โมงเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
มั่นใจด้วยสัตว์
สเต็ปสร้างบ้าน